อัดหัวแล้วไงอัด เรียบร้อยฮะ คุณไม่ออกมาหรอวงมาแล้วนะ เออเอาดิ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  โอ้ยเห็นละเห็นละเห็นละมันมามันมา อืมเอาสิ เรียบร้อยฮะหัวทุกเม็ดผมบอกแล้วหัวทุกเม็ด สวัสดีนะทุกคนก็วันนี้ไอก็มาเล่นในโหมด สี่ วี สี่ กันเหมือนเดิมเนาะ โอเคและในวันนี้ ไอก็จะมาลองดูว่าการงัดหัวระดับโปรนี้มันจะเป็นยังไงยากหรือง่ายแค่ไหนก็ลองมาดูกัน โว้โว้โว้มาขนาดนี้ผมต้อง ถอยมานี้ก่อน เรียบร้อยไงไม่โดนยังไง เอาดีๆก็โดนนะเอาดีๆก็โดนนะ อยู่ไหนเอ่ย มันอ้อมมาเหรอ โอ้ผมเห็นละผมเห็นละผมเห็นละกำลังเดินเข้ามา อะไรครับเนี่ยอัดตัวแล้วไง อัดหัวแล้วไงอัดหัวแล้วไงเออเออเออโอ้ โอ้ยไอแม่ย้อยกำลังอื้อหืออึน คราวนี้ผมจะตั้งใจละ แม่ไอพวกนี้ ไม่เบาเลยนะเนี่ย ตั้ง ผมจะต้องอ้อมเข้าไปประชิดตัวนะเพื่อว่าลูกซองเนาะผมไม่มีปืนระยะไกลเลย ก็เลยเข้าไปประชิด อย่าขยับเข้าไปใกล้เธอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่แถวนั้นมันอยู่แถวนั้นเนี่ยเนี่ย โอ้โหโมฮอดว่ะ ฟุบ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  ยูฮูว่าไงเพื่อน เองไม่เห็นหรือ นั่นไงผมเห็นละ เอาดิ เก่งนักหรือเราน่ะ เก่งนักหรือเราน่ะฮึ จัดก่อนดิ เอาดิเอาดิ โง่หืม ดูก่อนเฮ้ย เรียบร้อยตายเก่งนักใช่ไหม เฮ้ยไอพวกนี้ต้องถึงมืออันหัวหน้าอพปตนะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วเรื่องเนี้ย ก็โหดเกินไป <laughs> โหดเกินชาวบ้านเขา เออเออ อะไรอะ ตัวเองอะไรนะ ตัวเองอะไรอะ ตัวเองอยู่ข้างบนไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอวอไอวอเฮ้ยเออว่ะโอ้โห กดโดดเฉยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเออนายนายทำดีมากนายเออนี่แหละคนมาข้างเฮ้ยเพื่อนเพื่อน เอาไงเอาไง เอาไงเอาไงเอาไง รู้จักงัดหัวโนหนึ่งปะ นายยิงดิเราจะรอรัด โอ้สองตัวเลยเหรอ อืม ตายหมดเฉยคิดว่าจะรอรัด อ๋อเห็นแล้วแล้ว อ่ะ ไหนเอ่ย กาเอ๋ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห อะไรครับ คุณจะมาทำอะไรผมครับ เดี๋ยวดูก่อนนะโอเคชนะแล้วโอ้โห เกิน โอ้โหเฮ้ยแม่นเกิน อะไรครับเนี่ยโจย เอาเอาเอาเออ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 แดกเออแดกเออแดกครับผมเอา เออแดกครับผม เออ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย ทำไมผมไม่ก้างไอวอวะผมจับไอวอแล้วผมเออวะ สุดเออเลย เออช่วยทันช่วยทันโอเคซึ้งมากผู้สาวปุ๊บ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เรียบร้อยฮะ อุ้ยไอวอเออ คุณไม่ออกมาหรอวงมาแล้วนะ อืม ตายผมยิงผมมันยิงผมแต่มันยิงไม่โดนหรอก เพราะผมโป เอาเอาเอาอะไรนะอะไรนะ อะไรครับอะไรครับ คุณจะยิงอะไรผมครับคุณจะยิงอะไรผมครับ โอ้ย เออเอาดิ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  โอ้ยเห็นละเห็นละเห็นละมันมามันมา อืมเอาสิ เอาสิ หัวทุกเม็ดน่ะบอกเลยหัวทุกเม็ดน่ะบอกเลยหัวทุกเม็ด เพิ่มเลือดแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาผมไม่มีไอ้บอลดีป่ะ เรียบร้อยฮะหัวทุกเม็ดผมบอกแล้วหัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ดเลยปะเถอะโหดเกิน ก็ให้โมกันบ้างโอ้โธ่พวกนายเนี่ย เออผมยังไม่มีเกาะเลยว่ะลืมเห็นนะเนี่ย ปืนเอาเอาปืนพวกระยะไกลก็เอาปืนกะโหลกกะลาไปก่อนละกันนะโอเคเอา เอ็ม โฟร์ ไปก่อนนะเสียงตีนนี่เสียวะ อ๋อ อุ๊ยมันตกว่ะ โอ้โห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 ใจเย็นเพื่อน มันอ้อมมันอ้อมเหรอมันจะอ้อมเหรอมันจะอ้อมเหรอมันจะทำยังไงวะผมไม่งงอยู่ เฮ้ย อัดตัวแล้วกัน ไม่ทันวะ อือหือ ให้แม่ย้อยขอไอวอ โอเคผมเห็นละ เฮ้ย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 พลาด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  โอ้โห ไม่อย่างวะผมทำอะไรวะเนี่ย เอ้าใกล้ๆก็ยิงไม่โดน เอ้า <laughs> อะไรครับเนี่ย อืม อ้าวคนกูนี่หว่า <laughs> ไม่น่าเลยกูไม่โดนไม่ไม่กูไม่ช่วย อุ้ยอุ้ย เอ้าชนะ โอ้โห บ้าหรือไม่ โอเคนะครับท่านผู้เบิ่งก็ตอนนี้ไอก็จากตัวลากันไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับน้องๆจิ๊กกู้